ชอบชอบไงชอบตบมือให้ตัวเองชอบให้กำลังใจตัวเองดีไหมคะ ดีมากเพราะทุกคนเนี่ยจะแบบว่าชอบกังวลว่าเนเนี่ยจะคิดมากแต่เนี้ยเนเปลี่ยนไปคนละคนแล้วนะ เป็นผู้หญิงที่แบบ smart lady อย่าเพิ่งยังไม่จบยังไม่จบ smart lady สวยที่ความคิด ว่าสั้นไหม คือก๊อปมาจากเมื่อวานนี้ไปงานอุ้ยขอเมาส์เลยนะเมาส์นะเมาส์นะโอเค เมื่อวานนี้ที่เนทมีงานแล้วเนทไปสอบต่อใช่ไหมคะพี่เสียงนุ่ม ที่เนทไปสอบต่อแล้วคือเป็นการสอบพิธีกร คือตอนแรกคิดว่าเป็นพิธีกรในรายการกะจะเอามอเมาส์คึกคักนะคะ แต่คือซ้ำไปแล้วคุณครูว่าเป็นพิธีกรภาคสนามลูกฮือวะนี่ นึกไม่ออกเลยก็เลยว่าโอเคจำพิธีกรที่อยู่งาน Smart Lady เมื่อวานนี้ก็เลย copy เข้าไปว่าสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Smart Lady ผู้หญิงสวยด้วยความคิดนิสาชนสิริไทยสงฆ์เป็นพิธีกรภาคภาคสนามในตอนนี้ค่ะ พอไหวอยู่นะ ได้คะแนนเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่อาจารย์นั่ง อยู่อย่างนี้ไหมแต่ไม่เป็นไรให้กำลังใจตัวเองไงเพราะเราสวยที่ความคิด เออกรี๊ดอยู่นั่นล่ะ ไม่กรี๊ดอย่างนี้ต้องให้จบนะต้องกรี๊ดนี้จนจบนะ จนจบคอนนะคะ ชอบลงคอตลอดทุกคนสงสัยใช่ไหมคะใครที่งงว่าเนทเป็นอะไรอ่ะทำไมต้องเป็นตัว ซี กับอย่างนี้อันนี้ขอเมาส์อีกนิดนึงแล้วกัน ไปหาหมอมาที่ชื่อเออคือเป็นช่องเสียงแบบอักเสบนิดนึงนะคะแม่หนูเป็นช่องเสียงอักเสบนะแม่ ใช่แล้วทีนี้คุณหมอก็เลยว่าอย่าพูดเยอะ เป็นใบ้ไปเลยวันหนึ่งก็ได้ยิ่งดีดูสิทุกคนเนทเป็นใบ้ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้เลยก็เลยคุณหมอว่าต้องเปลี่ยนช่องเสียงไปเรียนกับคุณครูที่สอนนางพญางูเขียวหางไหม้ คุณครูก็เลยว่าเนทต้องเปลี่ยนช่องเสียงใหม่ให้พูดระหว่างตรงจมูกถึงหน้าผาก เนทก็เลยคิดว่าเนทต้องมีตัวช่วยเนทต้องช่วยเหลือตัวเองให้แบบว่าให้มันแบบพูดได้ก็เลยแบบว่าสวัสดีค่ะทุกคน คือต้องบอกตัวเองว่ามันระหว่างจมูกถึงหน้าผาก อย่างนี้สวัสดีค่ะทุกคนแล้วเสียงต้องพุ่งไปข้างหน้าสวัสดีค่ะทุกคน อย่างนี้ไง บอกเลยว่าไม่มีใครเข้าใจหนู ไปหาหมอเป็นไรลูก สวัสดีค่ะคุณหมอ ก็สิเอาไบรท์สวัสดี อะไร โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลืองเสียงนะคะ เมาส์กันพอเป็นพิธี เดี๋ยวไม่มีเรื่องเมาส์ต่อนะ โอเค ต่อไปเพลงต่อไปซึ่ง request มาจากคุณแม่แม่ทั้งหลาย อ่า ไม่มีกรี๊ดเลยค่ะ ไม่อยากเป็นแม่ โอเค โอเค วัยรุ่นทั้งหลายก็ได้อะ คุณ คุณแล้วพอบอกว่าวัยรุ่นนะคะ เพลงต่อไปนี้เป็นเพลงที่ อยู่ในเขาเรียกว่ายุคสมัยนู่นประมาณหนึ่งอะเข้าใจไหมเข้าใจเนเนาะนู่นประมาณหนึ่งแต่ก็กลับมาฮิตอยู่ทุกวันนี้มีหลายวงเอามา cover ใหม่ หลายวงนะคะเอามา cover ใหม่นะคะ เดี๋ยวเนสจะมาร้องเพลงนี้ในฉบับของเนสที่เนสจะมา cover ใหม่ค่ะ กับเพลงนี้เลยค่ะ แพ้ ใจค่ะ